ซีรีส์คำนวณบำนาญสูตร Care นะครับหรือสูตรใหม่ หัวข้อ topic วันนี้ส่งประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม มา สิบหก ปี ส่งมาตรา สามสิบเก้า มา ห้า ปีนะครับ รวมแล้วส่ง ยี่สิบเอ็ด ปี สูตรเก่าจะได้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาท สูตรใหม่จะได้ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ วิธีการคำนวณอย่างไรนะครับ แล้วได้จริงหรือไม่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เราจะคำนวณให้ผ่านตัวโปรแกรมนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ โดยคร่าวๆสูตรใหม่นะครับ สูตร Care เนี่ย จะเป็นการคำนวณโดยมีหลัก สาม ตัวนะครับ ในการคำนวณนี่ เดี๋ยวผมวงกลมให้ดูนะ หนึ่ง อัตราบำนาญที่คิดเศษเดือนด้วย อันเนี้ย ยึดตามข้อมูลเดิมแต่มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และบวกกับ เงินสมทบส่วนเกินนะครับ ที่เกินมา หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเนี่ยนะ เกินมากี่เดือนให้คูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะครับ จะได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อเมื่อต้องครบ สิบสอง เดือนเท่านั้น ไม่ครบปัดเศษลง แต่สูตรใหม่นะครับ จะคิดเศษเดือนด้วยนะครับ ก็คือเอาเดือนคูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เลยทีเดียว นะครับ ซึ่ง หนึ่งจุด เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ก็มาจาก สิบ เอ่อ มาจาก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สิบสอง เดือนนั่นแหละ นะครับ เอามาหารเฉลี่ยเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะครับ มันตัวเลขเดิม ตัวเลขเดียวกัน แค่ปรับใหม่ว่าคิดเดือนเศษเดือนด้วย นะครับ บวกกัน อ่า นี่คือข้อดีของการปรับใหม่ ตัว ตัวที่สองจะเป็นค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายของผู้ประกันตนทั้งระบบนะครับ อันนี้มีโปรแกรมให้ นะ เดี๋ยวลองไปคำนวณดูโปรแกรม กับสองคือตัวเฉลี่ย point นะครับ point เฉลี่ย สาม ตัวนี้มาคูณกัน ก็จะได้บำนาญต่อเดือนนะครับ เฉลี่ย point คืออะไร เอาแนะนำคำง่ายๆคือเงินเดือนของคุณ เทียบกับหรือหารกับค่าเฉลี่ยของเงินเดือนทั้งระบบก็จะได้เป็น point นะ หารเลยนะ ห้าพันห้าร้อย หาร ห้าพัน เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง point นะครับ แล้วก็เอา point มาเฉลี่ยว่า point เฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ แต่พวกนี้ไม่ต้องดูอะไรมันนะครับ เพราะเรามีการคำนวณบำนาญชราภาพอยู่แล้ว ก่อนอื่นนะครับ เราต้องทราบกันก่อนว่าเวลาเราส่งประกันสังคมเนี่ย ถ้าส่งมาตรา สามสิบสาม มาแล้วมาส่งมาตรา สามสิบเก้า ในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้าย ถ้าสูตรที่เราใช้ณปัจจุบันนะครับ บำนาญที่ได้เนี่ยจะได้น้อยมากนะครับ เพราะว่าบำนาญจะยึด หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเป็นหลัก เพราะนั้นถ้าเราส่งมาตรา สามสิบเก้า มา ห้า ปีปุ๊บ เราจะอยู่ที่ฐาน สี่พันแปดร้อย บาททันทีนะครับ เวลาคิดเนี่ยมันจะเงี้ย ยี่สิบเอ็ด ปีลบสิบห้า เท่ากับ หก ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ หก เท่ากับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ สี่พันแปดร้อย บาท เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาท เห็นไหมนะครับ ได้บำนาญน้อยมากนะครับ คราวนี้พอบำนาญน้อยเนี่ย เวลา บำนาญน้อยเนี่ยมันก็ไม่พอนะครับไม่พอกินไม่พอใช้ในแต่ละเดือน คราวนี้ประกันสังคมจึงมีการปรับสูตรใหม่นะครับเรียกว่าสูตร Care นะมาดูไปดูกันเลย วิธีการคำนวณสูตร Care นะครับผม เอาโปรแกรมนะโปรแกรมนี้เลยนะ ยู อาร์ แอล นี้นะครับสามารถไปที่ไปดูรายละเอียดใน ยู อาร์ แอล นี้แล้วก็ไปกรอกรายละเอียดนะครับ เอ่อสิบมาตราสามสาม สิบห้าปีเอ่อสิบหกปีนะครับผมให้ฐานที่ ให้ฐานอ่าให้ฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยนะครับแล้วก็มาตราสามสิบเก้า ห้าปีสุดท้ายนะครับผมกดคำนวณปั๊บ นี่นะครับบำนาญสูตรเก่าจะได้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาทสูตรใหม่จะได้ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับรับไปเลย นะมีวิธีการคำนวณมีตารางการคำนวณ point นะครับให้ดูด้วยด้านล่างนะ เพราะนั้นสามารถคำนวณด้วยได้ด้วยตัวเองนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณดูสูตรการคำนวณหลักการคำนวณเนี่ยคุณจะเห็นว่าหลักการคำนวณเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอ่ามันไม่ได้ยากหรอกแต่ตัวข้อมูลที่จะเอามาคำนวณได้เนี่ย มันต้องอยู่กับประกันสังคมเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายทั้งระบบเลยนะ เพราะนั้นเราไม่รู้ไม่มีทางรู้ว่าทั้งระบบมันเท่าไหร่นอกจากทางประกันสังคมเพราะนั้นการมีสูตรคำนวณหรือมีโปรแกรมคำนวณให้ก็จะช่วยทำให้ นะครับง่ายนะสะดวกแค่เข้าไปกรอก นะครับลองดู อ่ะนะครับบำนาญสูตรใหม่ได้ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทสูตรเก่าได้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาทเท่ากับว่าได้เพิ่มมา สามพันหนึ่งร้อยสาม บาทเลยนะนะครับแล้วก็จะปรับทันทีเลยนะปรับทันทีในปีหกเก้าเลยก็เป็นการแสดงความดีใจกับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ สาม นะ ทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับ ระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ ห้า สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ หนึ่ง ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ สี่ นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับ ธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ